ในช่วงนี้ คุณครูหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะ ออกข้อสอบนะครับ เพื่อ นำไปใช้ในการประเมินนักเรียน ปลายภาคนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการ ให้ เอ ไอ ออกข้อสอบให้เรานะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณครูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี เอ ไอ จาก Canva นะครับ มาแนะนำคุณครู เพื่อ นำไปใช้ ออกข้อสอบนะครับ ให้ เอ ไอ จาก Canva ออกข้อสอบให้เรานะครับ ก็สามารถที่จะเอาไป ใช้กับทุกวิชาได้เลยนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม กันเลยนะครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก เข้าไปในเว็บไซต์ Canva นะครับ เมื่อเข้ามา ถึงหน้านี้นะครับ เราไปที่ Doc นะครับ doc Doc เนี่ยนะครับ สร้างใหม่นะครับ คลิกนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเข้ามา ตรงนี้นะครับ เราสังเกต ที่เป็นรูปดินสอนี่นะครับ Magic Write นี่ครับ Magic Write นะครับ นี่แหละเราจะใช้ Magic Write นะครับ Magic Write นะครับ ออกข้อสอบให้เรานะครับ ก็จะมี คำคมนะครับ เปลี่ยนคำวิจารณ์เป็นความท้าทาย แล้วชีวิตจะกลายเป็นเรื่องสนุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำคมนะครับที่ แสดง สลับ สับเปลี่ยนไปในแต่ละครั้งนะครับที่เราเข้านะครับ เรามาที่ รูปดินสอนะครับ Magic Write นะครับ ตรงนี้นะครับ Magic Write คลิกเข้าไปครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่เราก็ ใช้พร้อมนะครับ พิมพ์คำสั่งได้เลยนะครับ ออกข้อสอบ วิชา ภาษาไทย ชั้นม สอง เรื่อง นารายณ์ เรื่องรามเกียรติ์ รามเกียรติ์ตอน นารายณ์ ปราบนนทก แบบ เลือก ตอบ สี่ตัวเลือก จำนวน สิบ ข้อ พร้อม เฉลยอ่า นะครับออกข้อสอบวิชาภาษาไทยชั้นม สอง เรื่องรามเกียรติ์ตอน นารายณ์ปราบนนทกแบบเลือกตอบสี่ตัวเลือกจำนวนสิบข้อพร้อมเฉลย เรามาดูกันครับว่า เอ ไอ จาก Canva นะครับจะสร้าง ข้อสอบให้เราได้หรือเปล่านะครับเรามาคลิกที่สร้างนะครับหรือ Control Enter ก็ได้นะครับ เราคลิกตัวนี้เลยครับสร้าง ได้เลยค่ะนี่คือข้อสอบวิชาภาษาไทยชั้นม สอง เรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกแบบ เลือกตอบสี่ตัวเลือกจำนวนสิบข้อพร้อมเฉลยครับ ก็มี แปดข้อแล้วเก้าข้อ สิบข้อหวังว่าข้อสอบนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะ ดูนะครับ ข้อหนึ่งผู้แต่งรามเกียรติ์คือใครนะครับกอไก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ขอไข่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวคอควายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวงองูพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เฉลยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นะครับเราก็ตรวจสอบดูนะครับว่า เฉลยถูกหรือเปล่านะครับ ตรงกับเรื่องที่เราสอนไหมนะครับนนทกใช้ส่วนใดของร่างกายในการทำร้ายเทวดาใช้มือใช้เท้าศีรษะ นิ้วเท้า อันนี้ก็ ก็ก็เฉลยนิ้วเท้าซึ่งไม่ใช่นะครับตัวนี้ ก็อาจจะ ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ ก็นนทกใช้นิ้วนะครับนิ้ว ชี้นะครับชี้ เรียกว่านิ้วเพชรนะครับ เราก็ อาจจะปรับนะครับปรับเปลี่ยน แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ เราก็ตรวจสอบดูก่อนนะครับ เพราะว่า ก็ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ ก็ไม่ใช่คนจริงๆนะครับไม่ใช่คนจริง ดังนั้นเราก็ตรวจตรวจสอบนะครับ ถ้าเรา จะนำไปใช้นะครับเราก็ copy ตรงนี้นะครับคลิก copy แล้วก็เอาไปวางใน Word ก็ได้นะครับ ไปวางใน Microsoft Word ก็ได้แล้วก็ไปแก้ไขนะครับ แก้ไขในใน Microsoft Word หรือ ถ้าจะวางลงใน ในนี้เลยนะครับ ในแผ่นด็อกนี้นะครับ เราก็ กดแทรกหรือ หรือ Enter นะครับกดแทรกดูครับ แทรกนะครับนี่ทดสอบนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน แบบ ตัวอักษรนะครับ เราก็เลือกหา ฟอนต์ ที่เราจะใช้นะครับ ฟอนต์ไทย แล้วก็เลือกหานะครับ เลือกดู นี่สมมุติเราตัวนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็แก้ไขแล้วก็ลบนะครับส่วนที่เรา ไม่ต้องการออกนะครับ ข้อสอบวิชาภาษาไทยนะครับ สิบข้อ นะครับ ข้อที่เราผิดมันผิดนะครับเราก็อาจจะแก้ไขนะครับ นี่ตรงนี้ก็ ใช้ นิ้ว ใช้นิ้วนิ้วมือแล้วกัน ใช้นิ้วมือ ผมเฉลย นี่นะครับเราก็ สามารถออกข้อสอบ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ นี่สิบข้อนะครับ เดี๋ยวเราลอง ออกข้อสอบ แบบอื่นบ้างนะครับอลองดูนะครับ Magic Write สมมติว่า ออกข้อสอบ วิชา สังคมศึกษา ชั้นม สอง แบบ เติมคำตอบ จำนวน สิบข้อ จำนวนสิบข้อพร้อม เฉลยอ่าดูนะครับ ชั้นม สอง ม สอง เอา เอาภาคเรียนที่หนึ่งอ่ะลองดูครับ เอาแบบ เติมคำตอบนะครับ สร้าง นี่ครับ ข้อสอบวิชาชั้นวิชาสังคมศึกษาม สอง ภาคเรียนที่หนึ่งนะเติมคำตอบ จำนวนสิบข้อนะครับ ลอง แทรกดูครับ นี่ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ประเทศไทยมีการปกครองในรูปแบบ รูปแบบใดเฉลยราชอาณาจักรพระมหากษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์จักรีคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นี่ครับ อันนี้คือแบบ แบบเติมคำตอบนะครับ ซึ่ง เอ ไอ จาก Canva ก็สามารถออกข้อสอบให้เราได้เลยนะครับ แต่คุณครูจะต้องตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ